ท่านประธานสภาที่เคารพ
ห้านาทีนะฮะ
ครับกับผมวัชรพล โตมรศักดิ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดนครราชสีมาพรรคชาติพัฒนา ก่อนอื่นผมต้องกราบขอบพระคุณท่านประธานครับ ที่ให้ผมได้มีโอกาสได้แสดงความคิดเห็น โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติกู้เงิน จำนวนสองล้านล้านบาท ซึ่งเป็นจำนวนเงินมหาศาล เกือบเท่ากับงบประมาณ ของแผ่นดินที่ผ่านมา ผมลุกขึ้นมาอภิปรายในวันนี้ถึงแม้เวลาจะสั้น แต่ผมอยากจะกราบเรียนท่านประธานว่า รัฐบาลชุดนี้ภายใต้การนำของท่านนายกยิ่งลักษณ์ กำลังจะสร้างประวัติศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ ในการทำงบประมาณเพื่อโครงสร้างพื้นฐาน เพื่อการพัฒนาประเทศชาติของเราให้ก้าวกระโดด ก่อนหน้านี้ สิบยี่สิบ ปีที่แล้ว ในเอเชียเขามองว่าประเทศไทยนั้น เป็นประเทศที่มีการพัฒนา แต่นับจากนั้นมา เรากำลังจะเป็นประเทศที่ล้าหลัง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหลายท่าน คงมีโอกาสได้ไปศึกษาดูงานต่างประเทศ และทุกคนคงคิดเสมอว่า เมื่อไหร่ประเทศไทยของเรานั้น จะได้มีโอกาส มีการดำเนินการในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐาน ให้ทัดเทียมกับนานาประเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งผมเคยอภิปราย ในร่างพระราชบัญญัติงบประมาณเสมอว่า เมื่อไหร่ ที่จะมีรัฐบาลสักรัฐบาล ที่มีแนวคิดในการที่จะแก้ไขปัญหาประเทศชาติ โดยการนำยุทธศาสตร์นั้น มาดำเนินการให้ประสบความสำเร็จ ที่ผ่านมาเราจะเห็นได้ว่าการดำเนินการ ที่จะทำในเรื่องของการแก้ปัญหานั้น ไม่สามารถจะดำเนินการให้เกิดเป็นรูปธรรมได้อย่างชัดเจน มาวันนี้ครับท่านประธานครับ งบจำนวนสองล้านล้านที่จะเกิดขึ้นนั้น ผมอยากจะกราบเรียนว่า ไม่เพียงแต่เป็นการแก้ปัญหาในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐาน จะเป็นการดำเนินการในการที่จะช่วยเหลือ ในเรื่องของเศรษฐกิจของชาติบ้านเมือง โดยเฉพาะอย่างยิ่งจะเป็นการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในระดับรากหญ้า ผมขออนุญาตอธิบายสรุปสั้นๆในเวลาที่เหลืออยู่สองนาที ที่อยากจะกราบเรียนไปถึงรัฐบาล ก่อนหน้านี้ที่งบประมาณก้อนนี้จะเข้าสู่สภาผู้แทนราษฎร ได้มีการตั้งข้อสังเกตว่าการกู้เงินครั้งนี้ จะก่อให้เกิดการทุจริต การกู้เงินก้อนนี้ จะไม่สามารถดำเนินการให้แล้วเสร็จ การกู้เงินก้อนนี้จะทำให้พี่น้องประชาชนเป็นหนี้ ผมไม่คิดอย่างนั้นครับท่านประธานครับ ผมกลับคิดว่าถ้าเราไม่ทำอย่างนี้ สิ่งต่างๆที่กำลังจะเกิดปัญหาในอีกห้าปีสิบปีข้างหน้านั้นจะเกิดวิกฤตหนักในชาติบ้านเมือง ถ้าเรามองย้อนกลับไปเพียงไม่กี่เดือนที่ผ่านมา ถ้าเราดูการเลือกตั้งผู้ว่ากทมที่เกิดขึ้น โพลส่วนใหญ่ประชาชนส่วนใหญ่ อยากจะเห็นการแก้ไขปัญหาในเรื่องของการจราจร ผมเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่มาจากอีสาน ผมคิดเสมอว่าเมื่อไหร่ ที่เราจะมีรถไฟความเร็วสูงที่เดินทางมาจากอีสาน มาถึงกรุงเทพมหานคร วันนี้การจราจรต่างๆนั้นมันขาดช่วงทำให้การทำงานนั้นไม่สามารถที่จะดำเนินการได้อย่างต่อเนื่อง ฝากข้อสังเกตสั้นๆครับ อย่างแรกที่ผมอยากเห็น คือขอให้การดำเนินการ ที่กู้เงินในครั้งนี้นั้น ให้การใช้งบประมาณอย่างคุ้มค่า โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการออกแบบ อันที่สองครับ ก็คือการป้องกันทุจริต ผมขอเป็นกำลังใจให้กับท่านนายกคณะรัฐมนตรีโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมท่านชัชชาติ อยากจะท่านให้ท่านได้ทำประวัติศาสตร์ครั้งนี้ ได้เป็นแบบอย่างในการทบทำงบประมาณของประเทศชาติ อันที่สามครับ อยากให้มีการบูรณาการในงบประมาณ ไม่ว่าจะเป็นการขนส่งทางอากาศทางน้ำและทางบก เพื่อที่จะก่อให้เกิดประโยชน์อย่างสูงสุดเป็นการลงทุนที่คุ้มค่า ที่สี่ครับ อยากที่จะเห็นท่าน ได้ดำเนินการในการวางแผนเชื่อมต่อในอนาคต ในการที่จะเชื่อมต่อรถไฟไปสู่ระบบต่างๆหรือในอนาคตต่อไป ท้ายที่สุดนี้ครับ ผมอยากจะเห็นการทำงบประมาณเช่นนี้ ได้เกิดขึ้นกับ เรื่องของการวางแผนน้ำของทั้งประเทศ เราจะเห็นได้ว่าที่ผ่านมาน้ำท่วมภัยแล้งเกิดขึ้นทุกปี และผมอยากจะเห็นการวางแผนอย่างเช่นนี้เกิดขึ้นกับการศึกษา ผมมั่นใจครับว่ารัฐบาลชุดนี้ถ้าทำโครงการนี้ได้ประสบความสำเร็จ นั่นหมายความว่า ท่านจะอยู่ในประวัติศาสตร์ของชาติของเราตลอดไปขอขอบคุณครับ